านเราครับ นี่สันหลังมัง เดี๋ยวผมจะนำท่านผู้ชมที่เคารพได้สัมผัสความจริงว่าสันหลังมังกรเป็นยังไงได้ขึ้นได้ชื่อหรือชื่อของจังหวัดสตูลครับ นี่ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่บรรยากาศ จังหวัดสตูลครับนี่ครับนี่ครับท้องบ้านเราครับท้องทะเลของจังหวัดสตูล ผมกำลังไลฟ์สดในขณะนี้ครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับได้ชมบรรยากาศดีๆที่บ้านเราครับ สันหลังมังกรเป็นยังไงครับนี่ครับ ได้มาสัมผัสตัวจริงมาสัมผัสความจริงครับสันหลังมังกรของจังหวัดสตูลครับ ก็เป็นบรรยากาศอยู่ในท้องทะเลครับ เขาเรียกว่าน้ำลงครับและพอน้ำลงก็จะมี เป็นเหมือนสันหลังมังกรครับมี มีรู้สึกว่าวันนี้ครับเป็นวันหยุดเป็นวันหยุดครับตรงกับวัน วันนี้วันอะไรนี่ วัน วันนี้วันเสาร์ครับโอ้โห รู้สึกว่าบรรยากาศก็มีท่านพ่อ สันหลังมังกรของจังหวัดสตูลครับ รู้สึกว่าบรรยากาศดีๆที่บ้านเราครับไม่มีบ่อยครั้งครับท่านผู้ชมที่เคารพครับที่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศดีอย่างนี้ครับ นี่ครับมีการมาทำทำวิดีโอครับในการที่จะ รับปริญญาครับนี่ไม่ธรรมดาครับใช้เอาบรรยากาศที่สันหลังมังกรครับเป็นเป็นฟิลย้อนหลังครับเป็นฟิล์มครับ มี มี อย่างนี้ครับไม่มีในหลาย พื้นที่ครับมีอยู่ที่นี่ที่เดียวครับ เป็นสันหลังมังกรมี เป็นแบบธรรมชาติครับธรรมชาติสุด ทาง ภาคใต้ของเราครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยากสัมผัสครับ เชิญได้ครับที่บ้านตันหยงโปครับอำเภอเมืองจังหวัดสตูลครับ สันหลังมังกรครับ ที่เดียวครับ รู้สึกว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่โรงเรียนก็ได้ปิดครับและมีเด็กๆมาเยี่ยม ยังมีหลายสิ่งอีกหลายสิ่งหลายอย่างครับของจังหวัดสตูลครับที่ท่านพ่อแม่พี่น้องจะได้รับชมแต่วันนี้ผมมาลงที่ท้องพื้นทะเลครับ ชมบรรยากาศท้องทะเล ดีๆยังมีอีกครับที่ควนหม้อครับตำบลควนโพครับ หมู่ที่ห้าบ้านใหม่ครับของท่านผู้ใหญ่ธนงศักดิ์ล่าดีครับ แต่วันนี้ผมมาที่นี่ก่อนครับมาที่สันหลัง และลำดับต่อไปตาม ตามฟิล์มที่ต้องการไว้ครับตามภูมิที่ต้องการไว้ครับโอกาสต่อไปจะไปที่ควนหม้อของผู้ใหญ่ธนงศักดิ์ล่าดีครับ ของหมู่ที่ห้าบ้านใหม่ตำบลควนโพครับ แต่วันนี้อยู่ชมท้องทะเลกันก่อนครับ นี่ครับวิถีชีวิตของชุมชนท้องทะเลตันหยงโปครับ สันหลังมังกร มังกร ท่านพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับชมครับต้องการที่ชมต้องการที่จะ ว่ายังไงครับส่งไลน์เข้ามาได้ในขณะนี้ครับในของ krudingsocial ครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับ krudingsocial ครับที่มีโอกาสให้ผมได้บรรยายการ ที่มาร่วมรับชมของบรรยากาศของสันหลังมังกรในขณะนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศดีๆที่บ้านเราครับ นี่อีกหลายสิ่งอีกหลายพื้นที่ครับของจังหวัดสตูลครับเรามีบรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับบรรยากาศครับท้องทะเลวิถีชีวิตชุมชนของคนท้องทะเลครับ จากหลายสถาบันครับเข้ามาชมบรรยากาศในขณะนี้ครับ ยังมีอีกหลายคนครับที่ยังกำลังจะทยอยลงมาจากบนฝั่งครับเพื่อที่จะมา มาถ่ายทำวิดีโอมาถ่ายทำมิวสิกครับเออโอ้ย แล้วก็ แล้วก็มี ผู้ที่จะเพิ่งรับปริญญาครับกำลังจะรับปริญญามาทำหน้าที่ ที่จะ action ครับ action ครับตอนนี้ อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีๆตรงมาที่นี่ครับพื้นที่ของตันหยงโปครับ สันหลังมังกร บรรยากาศดีๆอย่างนี้มีให้ที่นี่ครับที่จังหวัดสตูลครับ นี่ชมบรรยากาศการ action การ action ใส่ชุดครุยการรับปริญญาครับเอาบรรยากาศที่นี่ครับนี่ครับนกบินอยู่กลางอากาศให้ท่านพ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับ นี่ครับเป็นเทคนิคในการถ่ายถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครับของท่าน ของคุณมารุดิงครับ krudingsocial ครับ นี่ครับนี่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 ดูบรรยากาศดีๆอย่างนี้ครับ เป็นการ action ครับ โอเคครับ เอาได้หรือเหนื่อยละ เออก็ว่างเลยเดี๋ยวก่อนว่าละ
ขอขอจบเพียงแค่นี้ก่อน
เดี๋ยว นะก็
ครับเดี๋ยวฝากติดตามนะครับ
เดี๋ยวฝากติดตามนะครับผม
รับงานรับงาน
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมในรายการที่วันนี้ที่พาท่านผู้ชม ที่ท้องทะเลครับสำหรับในโอกาสต่อไปในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือจะบรรยากาศอีกครั้งครับผมจะพาท่านผู้ชมของจังหวัดของพี่น้องของเราไปชม ควนหม้อครับ ไปได้รับชมบรรยากาศที่ควนหม้ออีกครั้งครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้